เพื่อนๆยังสงสัยอยู่ไหมครับว่าถ้าเราอยากจะเร่งการเบิร์นไขมันให้มีซิกแพคและร่อง สิบเอ็ด ชัดขึ้น ภายใน สามถึงหก เดือนนี้ เราจะต้องเล่น cardio แบบไหน เล่นครั้งละกี่นาที และเราจะต้องเล่น cardio เจ็ด ครั้งต่อสัปดาห์เลยหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นเราวิ่งอย่างเดียวได้ไหม ต้องเดินวันละกี่ก้าว เล่น cardio แบบไหน กี่ครั้งต่อสัปดาห์ เราจะต้องกินอะไรเข้าไปก่อนไหม และเราควรเล่นเวทเทรนนิ่งก่อน cardio หรือควรเล่น cardio ก่อนเวทเทรนนิ่งเป็นต้น ประเด็นสำคัญต่อมาก็คือถ้าเราเล่น cardio หนักเกินไป ร่างกายอาจจะหวงไขมันและกล้ามเนื้อหายได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราเล่น cardio น้อยเกินไป ไขมันอาจจะลดลงช้าจนเราเครียดและหมดกำลังใจได้ ซึ่งนี่ก็อาจจะทำให้เราสับสนได้ว่าถ้าเราเล่น cardio ทุกวัน วันละ สี่สิบห้า นาที จะถือว่าหนักไปไหม หรือถ้าเราเล่น cardio ไม่ถึง สามสิบ นาที ร่างกายจะไม่ดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานหรือเปล่า และถ้าเราเป็นคนไม่ชอบเล่นเวทเทรนนิ่งหรือเล่น cardio เพียงอย่างเดียว ร่างกายเราจะย้วย กล้ามเนื้อหาย และเสี่ยงที่จะโยโย่หรือเปล่า เป็นต้น สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal ดอท คอม และวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเคล็ดลับและโปรแกรมการเล่น cardio เพื่อเพิ่มการเบิร์นไขมันให้ได้ผลดีแบบถาวร และจะมีทิปอื่นๆมาแนะนำด้วยเช่นเคย จะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ แน่นอนครับว่าการออกกำลังกายแบบ cardio จะช่วยเพิ่มการเบิร์นพลังงานแคลอรี่ได้มากที่สุดจริง และถ้าเราต้องการลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย เราจะต้องเล่น cardio ให้ได้ทุกอาทิตย์ด้วย นอกจากนี้นะครับ การออกกำลังกายแบบ cardio หรือ Cardiovascular Exercise ยังมีส่วนช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้นด้วย เช่น ช่วยลดค่าไขมันเลว ระดับคอเลสเตอรอลที่สูงเกินเกณฑ์ และความดันโลหิตสูงเป็นต้น แต่ประเด็นสำคัญก็คือ การเล่น cardio ช่วยเราผอมได้จริงหรือเปล่า มันต่างกันยังไงกับการเล่นเวทเทรนนิ่ง เราต้องควบคุมอาหารด้วยไหม และการเล่น cardio แบบไหนที่หนักไปหรือเบาเกินไป เรามาหาคำตอบด้วยกันเลยครับ คำถามแรกก็คือ cardio ช่วยลดความอ้วน หรือช่วยเพิ่มการเบิร์นไขมันได้จริงหรือเปล่า แน่นอนครับว่ากฎเหล็กของการลดไขมันก็คือ ร่างกายเราจะต้องเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ออกมากกว่าที่รับเข้าไป หรือมี calorie deficit แต่เราอาจจะเข้าใจผิดว่ายิ่งเรากินน้อยๆ และโหมเล่น cardio ทุกวัน วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เรายิ่งจะเร่งการเบิร์นไขมันได้มากขึ้น และผอมเร็วขึ้นหรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็คือ เราไม่สามารถโหมเล่น cardio ทุกวันเพื่อให้น้ำหนักลดลงเร็วๆ และในที่สุดนะครับ ร่างกายเราจะชินกับการเล่น cardio และสามารถปรับตัวเพื่อใช้พลังงานแคลอรี่น้อยลงได้ เช่นเราอาจจะลดน้ำหนักและขนาดรอบเอวได้เร็วมาก หลังจากที่เราวิ่งไปได้ สองถึงสี่ อาทิตย์ แต่หลังจากนั้นนะครับ น้ำหนักอาจจะไม่ลด และร่างกายไม่ยอมใช้ไขมันอีก ถึงแม้ว่าเราจะวิ่งไกลขึ้นก็ตามเป็นต้น ซึ่งรู้ไหมครับว่าหนึ่งในวิธีปรับอัตราการเผาผลาญลงของร่างกายก็คือ ร่างกายเราจะเริ่มหวงไขมันมากขึ้น และประหยัดพลังงานแคลอรี่จากการทำกิจกรรมนอกเหนือจากการออกกำลังกายระหว่างวันน้อยลงด้วย หรือพูดง่ายๆก็คือ เราจะเริ่มเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ไม่อยากจะทำอะไร และอยากจะกินอาหารหวานๆมากขึ้นกว่าปกติ นี่คือเหตุผลที่เพื่อนๆจะต้องจำไว้ว่าเราจะต้องมาโฟกัสที่ หนึ่ง วินัยในการควบคุมอาหารหรือว่า discipline สอง ความต่อเนื่องในการ diet ไปพร้อมกับการออกกำลังกายเพื่อ burn ไขมัน เพราะเราจะไม่สามารถวิ่งหนีพฤติกรรมการกินอาหารแย่ๆของเราได้ ต่อมามีงานวิจัยที่ใช้เวลาทดลอง หก เดือนเพื่อดูว่าทำไมยิ่งเราออกกำลังกายไปเรื่อยๆ เรายิ่งลดไขมันได้ยาก หรือไม่ยอมผอมสักที ซึ่งสิ่งที่นักวิจัยพบก็คือ เราอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าสามารถ burn พลังงานแคลอรี่จากการออกกำลังกายได้เยอะแล้ว และอาจจะกินอาหารเยอะเกินไปโดยไม่รู้ตัว จนพลังงานแคลอรี่ที่ได้รับมีมากกว่าที่เผาผลาญออก เช่นเพื่อนๆจะสังเกตว่าพอเราเริ่มเล่น cardio บ่อยและนานขึ้น เราก็จะเริ่มมีความหิวมากขึ้นเหมือนกันเป็นต้น ปัญหาต่อมาก็คือ เราอาจจะคิดว่าเรากินน้อยแล้ว แต่อาหารที่เราเลือกกินเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนไม่มีปริมาณเยอะ แต่อาจจะให้พลังงานแคลอรี่สูง และไม่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะโปรตีน และเส้นใยอาหารนั่นเอง ต่อมาเราควรเล่น cardio ยังไงให้ไขมันลดลงเร็วที่สุด มีงานวิจัยเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะครับ ที่ได้รวบรวมบทสรุปจากงานวิจัยกว่า เก้าสิบสอง ชิ้น เพื่อดูว่าวิธีลดไขมันที่เร็วและดีที่สุดคืออะไร ซึ่ง สาม คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่ง เราจะต้องรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ให้ได้มากที่สุด หรือกล้ามเนื้อจะต้องไม่หายไปเยอะระหว่างการลดไขมัน สอง เราจะต้องรักษาค่า Body Mass Index หรือค่า บี เอ็ม ไอ ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน สาม เราจะต้องมาโฟกัสที่ขนาดรอบเอวหรือ Waist Circumference ด้วย ต่อมานะครับ นักวิจัยพบว่าวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างกล้ามเนื้อ ลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ และลดเปอร์เซ็นต์ไขมันให้มีขนาดรอบเอวที่เล็กลงด้วยคือ หนึ่ง การควบคุมอาหาร หรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารให้ดีขึ้น และ สอง การเล่นเวทเทรนนิ่ง หรือการออกกำลังกายแบบออกแรงดัน ประเด็นก็คือการ diet และการเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับ อาจจะช่วยเราลดไขมันได้ดีและถาวรกว่าการควบคุมอาหาร และการเล่น cardio เพียงอย่างเดียว และงานวิจัยชิ้นก่อนหน้าจากปี สองพันสิบเจ็ด ยังพบด้วยว่ากลุ่มผู้เข้าทดลองที่ลดน้ำหนักและลดไขมันได้ดีที่สุดคือ กลุ่มที่ออกกำลังกายทั้งแบบเวทเทรนนิ่งและ cardio ไปพร้อมกัน ซึ่งข้อดีเด่นๆของการเล่นเวทและ cardio ไปพร้อมกันก็คือ มันจะเข้าไปเพิ่มการใช้ออกซิเจน หรือ oxygen consumption ได้มากขึ้น หรือร่างกายเรานะครับ จะมีเชื้อเพลิงในการ burn ไขมันมากขึ้นนั่นเอง และอย่างที่เพื่อนๆเห็นในกราฟนะครับ ผู้เข้าทดลองจะมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อน้อยกว่าด้วย ซึ่งนี่จะช่วยลดความเสี่ยงที่ระบบเมตาบอลิซึมจะทำงานช้าลงระหว่างการลดไขมันนั่นเองครับ คำถามต่อมาการเล่น cardio กับเวทเทรนนิ่งมันต่างกันยังไง ก่อนอื่นนะครับ การเล่น cardio หรือว่า cardiovascular training ก็คือ รูปแบบการออกกำลังกายที่จะโฟกัสไปที่การกระตุ้นให้ปอดหัวใจ และการไหลเวียนโลหิตทำงานหนักขึ้น ซึ่งบางทีก็จะเรียกว่า aerobic exercise ด้วย เพราะมันจะเป็นการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นต่อเนื่อง และมีการหายใจเข้าออกเพื่อเพิ่มการใช้ออกซิเจนของร่างกายนั่นเอง เช่นการวิ่งโซนสอง การปั่นจักรยาน การว่ายน้ำ คลาสเต้นต่างๆ และการเดินบนเครื่องเดินวงรี หรือ elliptical machine เป็นต้น ในทางตรงกันข้ามนะครับ การเล่นเวทเทรนนิ่งจะเป็นการออกกำลังกายแบบออกแรงดัน ที่เราจะใช้น้ำหนักตัวหรือว่า body weight dumbbell barbell หรือ resistance band เพื่อเป็นแรงต้านหรือว่า resistance เป็นต้น ต่อมาเราควรเล่น cardio ก่อนเวทเทรนนิ่งหรือควรเล่นเวทเทรนนิ่งก่อน cardio คำตอบก็คือเราควรดูที่ความฟิตและเป้าหมายของเราเป็นหลักก่อนดีกว่า และที่สำคัญนะครับ ร่างกายเราอาจจะตอบสนองต่อการออกกำลังกาย ที่เราทำเป็นอันสุดท้ายของวันได้ไม่เหมือนกันด้วย นั่นคือ หนึ่ง เราควรเล่นเวทเทรนนิ่งก่อน cardio ถ้าตอนนี้เราต้องการลดน้ำหนักหรือลดไขมันให้สัดส่วนกระชับขึ้นก่อน เพราะถ้าเราเล่นเวทเทรนนิ่งก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยไปต่อด้วยการเล่น cardio ทีหลัง หรือในตอนเย็นก่อนอาหารมื้อสุดท้าย การเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับจะช่วย burn ไกลโคเจนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตออกไปจนเกือบหมด แล้วพอเรามาเล่น cardio ต่อ โดยเฉพาะ cardio ต่อเนื่องหรือ steady state cardio เราจะสามารถเร่งการ burn ไขมันได้มากขึ้นนั่นเอง สอง เราควรเล่น cardio ก่อนเวทเทรนนิ่งถ้าต้องการสร้างกล้ามเนื้อเป็นหลัก และอยากจะเพิ่มความอึดให้กับร่างกายหรือว่า endurance แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เราควรทดลองด้วยตัวเองดีกว่าว่าจะเล่น cardio ก่อนเวทหรือเล่นเวทก่อน cardio หรือดูว่าอันไหนเหมาะกับตารางเวลาและร่างกายเรามากที่สุด ซึ่งคำแนะนำจากผมก็คือ ถ้าเป็นไปได้นะครับ และเราต้องการเร่งการ burn ไขมันจริงๆ เราอาจจะเริ่มจากการเล่นเวทเทรนนิ่งก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยดูว่าเราจะเล่น cardio ต่อจากเวทเทรนนิ่งทันที ถ้ามีเวลาเหลือ หรือเอาโปรแกรม cardio นี้ไปไว้ตอนเย็นหลังเลิกงาน และก่อนอาหารมื้อสุดท้ายดีกว่าเป็นต้น คำถามต่อมาเราสามารถเล่น cardio อย่างเดียวเพื่อลดไขมันได้ไหม คำตอบก็คือได้เหมือนกันครับ และมีงานวิจัยในปี สองพันสิบสาม ที่ใช้เวลา สิบ เดือนในการทดลองเพื่อดูว่าการออกกำลังกายอย่างเดียว โดยไม่ควบคุมอาหารเลย ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ซึ่งนักวิจัยได้แบ่งผู้เข้าทดลองออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนะครับจะออกกำลังกายเพื่อ burn พลังงาน สี่ร้อย แคลอรี่ ห้า วันต่อสัปดาห์ กลุ่มที่สอง จะ burn พลังงานมากกว่าที่ หกร้อย แคลอรี่ และออกกำลังกายเท่ากัน และกลุ่มที่สามนะครับจะไม่ได้ออกกำลังกายเลย หลังจบการทดลองพบว่ากลุ่มที่หนึ่ง ลดน้ำหนักได้ สามจุดเก้า กิโลกรัม กลุ่มที่สอง ลดน้ำหนักได้ ห้าจุดสอง กิโลกรัม และกลุ่มที่สาม มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแค่ ห้าร้อย กรัมเท่านั้น ทีนี้อย่างที่เกริ่นไปว่าในการลดน้ำหนักและลดไขมันให้ได้ผลดีในระยะยาว โดยไม่เสี่ยงที่จะโยโย่ เราจะต้องมาดูว่า หนึ่ง เรามีการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้น และมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อน้อยที่สุด สอง เราจะต้องโฟกัสไปที่ความแข็งแรงและขนาดรอบเอว ไปพร้อมกับน้ำหนักที่ลดลงด้วย สาม เราจะต้องมาดูว่าเราจะ diet และออกกำลังกายแบบไหนที่เข้ากับเราและทำตามได้เรื่อยๆ ต่อมานะครับ งานวิจัยในปี สองพันสิบห้า ยืนยันมาชัดเจนเลยว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับจะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อได้ดีกว่าการเล่นคาร์ดิโอ ซึ่งมวลกล้ามเนื้อที่มีมากขึ้นนี้จะช่วยเรารักษาน้ำหนักและรูปร่างไว้ได้ในระยะยาว โดยไม่เสี่ยงที่จะโยโย่ที่หลังเป็นต้น ต่อมาถ้าเราอยากจะลดไขมันให้เร็วที่สุด เราควรเล่นคาร์ดิโอครั้งละกี่นาที และกี่วันต่อสัปดาห์ ซึ่งคำตอบก็คือเราจะต้องปรับให้เข้ากับความฟิตของร่างกายเราก่อนดีกว่า เช่น ถ้าเราเพิ่งเริ่มออกกำลังกายนะครับ เราอาจจะโฟกัสที่การเดินให้ได้วันละ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ก้าวก่อน และอาจจะเสริมด้วยการเล่นคาร์ดิโอประมาณ สาม วันต่อสัปดาห์ ครั้งละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และพอเราเริ่มมีความฟิตมากขึ้นแล้ว เราอาจจะเพิ่มจำนวนก้าวและความเข้มข้นของการออกกำลังกาย เช่นเพิ่ม High Intensity Interval Training หรือว่า ฮิต หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ เป็นต้นครับ ต่อมาเราควรเล่นคาร์ดิโอเวลาไหนดีที่สุด คำตอบก็คือเราอาจจะต้องมาดูตารางเวลา พฤติกรรมการกินอาหาร และความชอบส่วนตัวของเราเป็นหลักดีกว่า ว่าเราชอบเล่นคาร์ดิโอตอนเช้าตอนท้องว่าง หรือตอนเย็นหลังเลิกงาน ทีนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กินอาหารเข้าไปก่อน หรือออกกำลังกายตอนเย็น เราอาจจะต้องระวังปริมาณอาหารที่กินเข้าไปก่อนด้วย เพราะมีงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบ ที่พบว่าเราอาจจะกินอาหารเยอะขึ้น หรือหิวกว่าปกติได้ ถ้าเรารู้ว่าจะต้องออกกำลังกายหลังจากที่กินอาหารเสร็จนั่นเองครับ ท้ายสุดมีเพื่อนๆถามเข้ามาตลอดว่า ถ้าได้หุ่นในฝันแล้ว เราหยุดเล่นคาร์ดิโอได้ไหม ซึ่งคำตอบก็คือการออกกำลังกายนะครับ ควรจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา และทำไปได้เรื่อยๆ จนเป็นนิสัยดีกว่า ดังนั้นตอนนี้เรามาดูดีกว่าว่าเราพอจะมีเวลาเล่นคาร์ดิโอ สองถึงสาม ครั้ง หรือว่า ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์มากกว่า เพราะเราจะต้องทำตามได้ตลอดไป และนักวิจัยยังแนะนำมาด้วยนะครับว่าการรักษาน้ำหนักและรูปร่างให้ดีตลอดไป เราอาจจะต้อง burn พลังงานแคลอรี่ให้ได้อย่างน้อยวันละประมาณ สิบเอ็ด แคลอรี่ ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งนี่จะเท่ากับการเล่น HIIT cardio ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือการเดินเร็วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาที เป็นต้นครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าในการลดไขมันให้ได้ผลดี และมีหุ่นในฝันให้เราภูมิใจในตัวเองนั้น เราจะต้องเริ่มจากการปรับพฤติกรรมการกินอาหารให้ดีขึ้นก่อน แล้วค่อยมาจัดตารางการออกกำลังกายว่าเราจะเล่นเวทเทรนนิ่งกี่วันต่อสัปดาห์ และเสริมด้วยการเล่นคาร์ดิโอกี่นาทีต่ออาทิตย์ เพราะว่าเราจะต้องมาโฟกัสที่การสร้างมวลกล้ามเนื้อเป็นหลักก่อน หรือลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อระหว่างการลดไขมัน แล้วค่อยเพิ่มการ burn ไขมันด้วยการเล่นคาร์ดิโอนั่นเองครับ ตอนนี้เพื่อนๆเล่นคาร์ดิโอแบบไหน ครั้งละกี่นาที และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการเล่น cardio ที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ